สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Patthanant Pinit ค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะศึกษาศาสตร์สาขาพละศึกษาค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ วันนี้ก็จะมาทำการเรียนการสอนค่ะ ในรายวิชามวยไทยนะคะ ในหัวข้อเรื่องการถีบนะคะ สำหรับมวยไทยเนี่ยก็เป็นศิลปะการป้องกันตัวนะคะ ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานนะคะ ในการฝึกมวยไทยนะคะจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจในการฝึกนะคะ เพื่อที่จะนำไปสู่การฝึกขั้นสูงต่อไปนะคะสำหรับการถีบเนี่ยเป็นวิธีการป้องกันตัวอย่างหนึ่งเนาะ เวลาคู่ต่อสู้เราเนี่ยจะเข้ามาปะทะเราเราสามารถ การให้เขาอ่าไม่ ไม่ได้มาทำแต้มกับเราได้นะสำหรับการถีบก็จะมีสามประเภทนะคะ คือถีบตรง ถีบข้างนะคะ ถีบข้าง ก็ถีบกับหลัง แต่วันนี้เราจะมาทำการฝึกการถีบตรงก่อนนะคะ ก่อนทำการฝึกนะคะ เราก็จะทำการเช็ค balance ก่อนฝึกทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการเช็คว่าร่างกายเราพร้อมที่จะได้รับการฝึกหรือยังนะคะ เช็ค balance มีอยู่หกขั้นตอนนะคะ หนึ่ง การ์ด สอง เปิดไปเปิดเท้าออกมานะคะ สาม ไปข้างหลัง สี่ ใช้เท้าซ้ายก้าวขึ้นมาข้างหน้า ห้า แล้วก็หกนะคะ ดูอีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วิธีการถีบที่ถูกวิธีนะคะ ตั้งการ์ด ปลายปลายเท้า ปลายเท้าจิกนะคะ จิกออกไป จะอยู่แบบนี้ จิกแบบนี้นะคะ ไม่ไม่ถีบ ไม่ถีบเต็มฝ่าเท้านะ ถีบลงไป เดี๋ยวมาดูด้านขวา ต่อไปก็จะมาลองถีบกับคู่ต่อสู้นะคะ ถีบ ถีบไป จิกไป ข้างขวา ถีบไป หรือเวลาที่คู่ต่อสู้เรา จะมาจะเตะเรานะ เราก็สามารถป้องกันได้ มา ถีบไป ไป เดี๋ยวเรามาดูในกรณีที่คู่ต่อสู้เราออกหมัดมานะคะ เราจะป้องกันยังไง มาดู ต่อมา มา ถีบไปเลยนะคะ จิก จิกปลายเท้าไป จิกปลายเท้าไป ทำให้คู่ต่อสู้เราเสียหลักได้นะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้เนาะก็เป็น แบบฝึกทักษะการถีบตรงนะคะ ง่ายๆพื้นฐาน สำหรับคนที่ยัง ไม่มีพื้นฐานกีฬามวยนะคะ ก็นำไปฝึกได้นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากฝึกมวยนะคะ ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ